อ่าสวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนทั้งในเพจแล้วก็ใน ไลน์ แอดนะ วันนี้เราก็จะมาเฉลยข้อสอบอนุกรม ซึ่ง การทำข้อสอบอนุกรมเนี่ย ที่อาจารย์เคยบอกตลอดก็คือเราต้องรู้ว่าอนุกรมเนี่ยมีกี่แบบ แล้วมีแบบไหนบ้าง แล้วเขามีหลักการคิดแล้วก็เทคนิคการคิดยังไง ซึ่งเราก็ได้ร้อยเรียงกันมา ตอนนี้เราอยู่ที่อนุกรมการบวก บวกเป็นอนุกรมเพิ่มแบบตลอด แล้วก็มันมีบวกเนี่ยมันจะมีแบบคงที่บวกเรียงลำดับบวกสัดส่วนแล้วก็บวกเพิ่มชั้น บวกแบบสะสม บวกแบบสลับค่า แล้วก็มีบวกแบบผสมหรือเชิงซ้อนก็คือมีอนุกรมมากกว่าหนึ่งชุดขึ้นไป ซึ่งถ้าเราเข้าใจแล้วก็ร้อยเรียงแต่ละตัวเนี่ยเราจะสามารถทำโจทย์อนุกรมเนี่ยได้ง่ายแล้วก็ใช้เวลาที่สั้น เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าถ้าเรามาเสียเวลาอยู่กับการคิดอนุกรมเนี่ยจะทำให้เราทำข้อสอบเนี่ยไม่ทันเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาอนุกรมให้ถ่องแท้ก็คือให้รู้ว่ามันมีทุกแบบ แล้วมันผสมกันยังไงหรือว่ามันอะไรยังไงเนี่ยถ้าเรารู้วิธีเทคนิคทุกอย่างเนี่ยจะทำให้เราทำข้อสอบอนุกรมได้คะแนนแล้วก็ใช้เวลาน้อย แล้วไม่ต้องจำสูตร อนุกรมเนี่ยไม่ต้องจำสูตรเหมือนกับพวกคณิตศาสตร์ทั่วไป คือเราทำความเข้าใจไปทีละขั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะเข้าใจเลย พอเราเจอข้อสอบเจอโจทย์อนุกรมทำตามขั้นตอนแล้วก็เทคนิคที่อาจารย์จะเสนอให้เนี่ยเราก็จะสามารถทำข้อสอบอนุกรมได้มาดูเฉลยข้อนี้ เฉลยข้อนี้ให้เรามองอนุกรมโดยภาพรวม มองอนุกรมโดยภาพรวมมันมีตัวเลขอยู่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีตัวเลขอยู่เจ็ดตัว ให้เราสันนิษฐานได้เลยว่าเป็นอนุกรมสองชุดขึ้นไป และตัวเลขมันเรียงกันแบบไหน คือมันเป็นอนุกรมแบบไหน เพิ่มขึ้นหรือลดลง จากหนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ห้า ห้า เจ็ด เนี่ย ถ้าเรามองคือไม่ใช่อนุกรมแบบลด มันเป็นอนุกรมแบบเพิ่ม เพิ่มแล้วตัวเลขมันไม่เยอะก็เป็นเพิ่มแบบบวก แล้วลักษณะตัวเลขเนี่ย ก็คือตัวเลขมันไม่สม่ำเสมอ เนี่ย อย่างสมมติว่ามันหนึ่งหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้เพิ่มอะไรเลย แล้วก็มาสามสามเนี่ยแสดงว่า คือย้ำเข้าไปได้อีกว่ามันต้องเป็นอนุกรมที่มันซ้อนกันอยู่สองชุด เพราะฉะนั้นเราก็เริ่ม ถ้าเราสันนิษฐานว่าเป็นอนุกรมสองชุดเนี่ย ให้เราใช้เทคนิคโดดข้ามหนึ่งตัวก่อน อ้าว เริ่มจากหนึ่ง ข้ามหนึ่งตัวก็คือหนึ่งข้ามหนึ่งมาหาสาม สามมาหาห้า ห้ามาหาเจ็ด แล้วถ้าจากเจ็ดก็โดดข้ามอีกตัวหนึ่งก็คือข้าม ข้ามตรงช่องคำตอบเราไป เพราะฉะนั้นอนุกรมตัวแรกหรืออนุกรมชุดแรกเนี่ยไม่ใช่คำตอบที่เราคิด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็โดดข้ามมาตรงเนี้ย เราก็ปล่อยไปได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การหาโจทย์ของเรา จะทำให้การทำ อนุกรมของเราเนี่ยใช้เวลาน้อยลง เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่มจากตัวนี้อีกตัวที่สอง ข้ามมาหนึ่งตัวเหมือนกัน สองมาสาม หนึ่งมาสาม สามมาห้า แล้วก็ห้าข้ามอีกตัวหนึ่งตรงนี้จะเป็นช่องที่เราต้องการคำตอบ เพราะฉะนั้นอนุกรมที่เราจะเอามาหาคำตอบก็คืออนุกรมเซตบนตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็มาเริ่ม เริ่มต้นจากหนึ่งมาสาม หนึ่งมาสาม เราสันนิษฐานแล้วเมื่อกี้ว่าเป็นอนุกรมสองชุด และเป็นอนุกรมการบวก บวกก็คือเราต้องหาช่องว่างระหว่างหนึ่งกับสามนี่มันห่างกันเท่าไหร่ ก็ บวก สอง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม แล้วก็ มาตัวต่อมาก็คือสามบวกสอง บวกสองเท่ากับห้า พอเราได้หนึ่งมาสาม สามมาห้า ตรงนี้บวกสองบวกสองเราเห็นแล้วว่ามันเป็นอนุกรมบวก บวกแบบคงที่คือบวกสองบวกสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องบวกสอง ตรงนี้บวกสอง ห้าบวกสอง ตรงนี้เราก็ตอบเจ็ด ตรงนี้เราก็จะได้คำตอบแล้ว แล้วสำหรับตัวข้างล่างเนี่ย ที่เราดูว่าเป็นอนุกรมอีกเซตหนึ่งเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปหาช่องว่างหรือช่องห่างอะไรของมัน เพราะว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับโจทย์ของเรา เราได้ตรงนี้ก็คือเราได้คำตอบแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้ แล้วเราสามารถแยกอนุกรมออกมาได้เป็นสองชุด และเทคนิคการแยกอนุกรมก็คือให้เริ่มกระโดดหนึ่งก่อน แล้วถ้าตรงไหนมันไม่ใช่ช่องคำตอบของเรา อนุกรมเซตนั้นก็ไม่ใช่ ไม่จำเป็นต้องนำมาคำนวณอะไร แล้วพอเรามาตรงเนี้ย จากหนึ่งมาสาม สามมาห้า แล้วก็ห้าข้ามมาตรงนี้มันจะเป็นช่องที่เราหาคำตอบพอดี ให้เรามาหาความสัมพันธ์ของอนุกรมเซตที่เราต้องการหาคำตอบ เพราะฉะนั้นอนุกรมข้อนี้ก็ตอบเจ็ด ดังนั้นในการทำอนุกรมเนี่ยเราต้องฝึกทำเรียนรู้รูปแบบอนุกรมทุกรูปแบบ แล้วก็ฝึกทำอนุกรมให้ได้เยอะๆ ถ้าเราเจอ อนุกรมหลายรูปแบบ แล้วเราฝึกทำจนคล่องแล้วพอเราไปทำข้อสอบ จะสามารถ ทำให้เราได้คำตอบ ที่ไวแล้วก็ถูกต้องอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคน ลงมืออ่านแล้วก็ตั้งใจเตรียมตัวสอบกพปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย ให้สำเร็จคือสอบให้ผ่านกันทุกคน แล้วก็อย่าลืมติดตาม เราในเพจแล้วก็ ไลน์ แอด แล้วก็ถ้าคิดว่าข้อมูลนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ แล้วก็ช่วยคอมเมนต์หรือช่วยให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ